เออแลนน่ะ
ไปหอรอดแลนหุ้มนะ
โอ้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 
โอ้โหโดนเฉย
ว่าแล้วตั้งเจ้าอะไรเนี่ยมันเต็งท่านอ่ะแม่นวะ
วักกะวักกระป๋อง
โดนเฉย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บมา
โดนเฉยครับโดนเฉยครับ
มา
โดนนอกเพลงว่ะ โดนลอยจากว่าลอยนอกเพลง
ที่ด้านโดนไปด้านมาน่ะ
ด้านไปด้านมาอ่า
เออ จะเปลี่ยนเหยื่อนะครับเนี่ยโดนเฉยว่ะโดนทั้งนอกมันลอยแต่ไอไอตัวที่ไอว่าดำๆขึ้นเรือนะแม่นกอยน่ะแม่นนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาก่อน
โดนนอกเพีย
เดี๋ยวป้ามาตรงนี้เนาะ
เฮ้ยโทษทีไอ้หมูทางในระวังระวังไอ้หมูทางในระวัง <laughs> ไอ้หมูทางในระวัง ไอ้หมูทางในระวัง
เก็บกันห้ากันเอาอีเดียวสี่ห้ากัน
ไอ้หมูข้างในระวังบอกแล้วว่ามันติดอย่างนี้ติดสายไฟนี่
มันหวานมันหวาน
ใส่ไฟ
มันหวานมันหวานหวาน ป่ามันอ้อมเนี่ย
เออเอ้ยเครือมันเครือ
นี่มันตัวน้อย
เออน้อยอย่างน่ะ มันน้อยนะน้องดู
โอ้อย่าอยู่อย่าอยู่
น้อยไหน
อย่าอยู่อย่าอยู่ อยู่นะ
น้อยไหนนะปลาเก่ากำเนี่ยตัวเนี้ย มาโจ๊ะโจ๊ะเอาใส่กระทังนี้
ใส่พุ่น